ที่ร้านจะขายเมนูอะไรบ้างคะ
ข้าวกะเพราหมูกระเทียมข้าวไข่เจียวที่เด็ดๆก็ข้าวหมูทอด เล้งแซ่บที่นี่ก็จะขายดี50ค่ะแป๊บเดียว 10:30 มั้ง เต็มหมดโต๊ะไม่พอนั่งนั่งเบียดกันไม่อยากจะเชื่อลืมถ่ายรูปไว้ มีลวกละแป๊บหนึ่งนะลูกก็ออฟฟิศตอนเที่ยงอ่ะต้องโทรมาสั่งต้องโทรมาจองที่ไม่งั้นไม่มีที่นั่ง
อันนี้รองรับลูกค้าได้กี่โต๊ะคะกี่คน
เมื่อก่อนมีเรือ3 ลำตอนนี้มันโดนฝนแล้วมันก็ผุได้ประมาณเกือบเป็นร้อยอ่ะต่อเพิงออกไปที่น้ำอ่ะ
แต่ก่อนหน้า
ต่อเพิงนี่ยิ่งน่านั่ง แต่ตอนหลังมันก็ผุ แต่เราก็เสี่ยงขายเพราะว่าเราทำบุญไง
สถานี BRT วัดด่านลงสถานี BRT วัดด่านได้แต่ก็เดินมาไกลอยู่นะหลายเมตรนะ เข้าซอยพระราม3ซอย34มีซุ้มวัดเลยเป็นวัดด่านมีโรงเรียนด้วย กุฏิเป็นไม้แล้วก็มีต้นไม้โอ้ยสวยนี่ที่สำคัญดูกำแพงวัดกำแพงวัดเนี้ยสวยมาก ดูขวามือดิ สวยงามอล่ามตาเป็นประติมากรรมนูนสูงนะคะชอบอ่ะนู่นกำแพงยาวด้วยนะ สวัสดีค่ะแต่อยู่ยานนาวานะคะในวัดด่านถนนพระราม3เข้าซอย34เข้ามา นี่เรามาตอนบ่ายกว่าแล้ว เฮ้ยกล้วย วิวสะพานภูมิพลอยู่ตรงนี้นะคะที่จอดรถได้หลายคันนะ ชื่อร้านสุดยอดก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณสูตรแม่ทองย้อยนะคะ ร้านเปิดทุกวัน 8 โมงถึง 4 โมงหยุดทุกวันพุธ
ขายทุกวันหยุดวันพุธ
เจ้าของร้านแม่ทองย้อย สวัสดีค่ะ ที่ร้านจะขายเมนูอะไรบ้างคะ
ข้าวกะเพราหมูกระเทียมข้าวไข่เจียวที่เด็ดๆก็ข้าวหมูทอด
แล้วก็มีส้มตำด้วยใช่ไหมคะ
ส้มตำตำเองที่นี่ เอาปูเอาไทยบอกแล้วก็ไปตำเองขูดเอง จานละ30 บาท ตำเองขูดเองแต่ว่าตำได้ครั้งเดียวนะ
โอ
อยากกิน้แบบไหนจัดการได้เลยค่ะ
ตำส้มตำอยู่คนหนึ่ง
อันนี้เล้งแซ่บค่ะ
เล้งแซบที่นี่ก็จะขายดีเล้งแซบก็คือกระดูกเล้งที่ต้มน้ำซุปอ่ะ50ค่ะ
ดูเปื่อยเลยต้มนานไหมคะ
ก็ต้มตั้งแต่เช้าอ่ะ8 โมง เส้นหมี่น้ำตกค่ะนี้ มีตับมีหมูนุ่มแล้วก็มีลูกชิ้น
มีก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นด้วยไหมคะ
มีค่ะมีเย็นตาโฟแล้วก็มีต้มยำ
แล้วสูตรพวกนี้คือคิดเองเหรอคะ
สูตรสมัยก่อนแม่เขาเคยขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ เขาขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ในบ้านเป็นชามตาไก่อะชามละบาท2 บาท
ค่ะ
เพราะว่าของแม่เขาเป็นเรือโบราณไงแม่เขาใส่กะทิสดแล้วก็ใส่พวกเต้าหู้ยี้พวกอะไรอย่างเงี้ย
หูนี่เครื่องมีข่า
ใช่ค่ะมีข่ามีถุ
ต้องมีสมุนไพรใช่ไหมคะ
งในลูก ใช่ค่ะเนี่ยถุงอย่างเงี้ย ถุงอย่างนี้ก็มีทุกอย่างในนี้เลยต้องคั่ว
อันนี้ถามได้ไหมคะบอกยังไงถึงจะพัดจะผูยังไงมาเปิด
<laughs> ก็ทำงานอยู่นี่แหละแล้วก็ มันก็น่าจะอิ่มตัวแล้วนะก็เลยลาออก ไปกับแฟนคลอง6คลอง5คลองอะไรอย่างเงี้ยที่มันขายก๋วยเตี๋ยวเรือไปชิมเรื่อยๆตรงไหนมีก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอะไรก็ไปหมด
อ๋อเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วด้วย
ใช่
อ๋อนี่ไงเขาสั่งเกาเหลา อย่างนี้ชามเท่าไหร่คะ
กระทะใหญ่100แถมข้าว2ถ้วย ถ้าบึ้มมันจะใหญ่มากบึ้มวันนี้ขายหมด
มีขายเกี๊ยวกรอบพอทานของคาวเสร็จก็มีของหวานน้ำแข็งใสเครื่องดื่ม
ชากาแฟปังปิ้ง
มีพวกชากาแฟครบเลยค่ะโกโก้โอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีครบเลย แดงโซดาเขียวโซดา
อย่างนี้ก็เหมือนคาเฟ่นะคะนั่งกินริมน้ำแล้วก็มีเครื่องดื่ม
คนเยอะมากเมื่อกี้อ่ะบอกไม่ถูกเลยว่าทำไมคนเยอะ ก็เมื่อเช้านั่งว่างๆว่าคนเอ๊ะวันนี้ทำไมคน แป๊บเดียว 10:30 มั้ง เต็มหมดโต๊ะไม่พอนั่ง นั่งเบียดกันไม่อยากจะเชื่อลืมถ่ายรูปไว้ มีลวกรอแป๊บหนึ่งนะลูกรอแป๊บหนึ่ง ลืมถ่ายรูปเมื่อกี้นี้ ชั่วโมงครึ่งเองอะ
อย่างถ้ามาวันอาทิตย์นี้จะมีเมนูอะไรพิเศษคะ
เมนูวันอาทิตย์จะมีหมูสะเต๊ะ
มีชุด10ไม้70ค่ะแล้วก็15ไม้100ค่ะ
ขายตรงนี้มานานแล้วหรือยังคะ
ปีนี้น่าจะปีที่9
ค่ะถามได้ไหมคะมาขายในวัดได้ยังไงคือเจอทำเลสวยอย่างนี้วิวดีมาก
มันไม่ได้สวยอย่างนี้สิเป็นที่ดินดงจากหรือดงอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้ตรงนี้เป็นสวนแต่ก่อน
ใช่ค่ะใช่ สมัยก่อนแล้วตรงนี้มันเป็นที่เก็บอัฐิอ่ะมันเป็นป่าช้าอย่างเงี้ยแหละ แล้ววัดก็จะอึมครึมแรกๆมันเป็นป่ามันน่ากลัวมืดๆครึมๆแต่เราก็เสี่ยงขายเพราะว่าเราทำบุญไง
แล้วมีลูกค้าขาประจำแบบมาทานบ่อยๆหน้าประจำ
ก็ออฟฟิศตอนเที่ยงอ่ะต้องโทรมาสั่งต้องโทรมาจองที่ไม่งั้นไม่มีที่นั่ง
อันนี้รองรับลูกค้าได้กี่โต๊ะคะกี่คน
เมื่อก่อนมีเรือ3 ลำตอนนี้มันโดนฝนแล้วมันก็ผุได้ประมาณเกือบเป็นร้อยอ่ะต่อเพิงออกไปที่น้ำอ่ะ
แต่ก่อนหน้า
ต่อเพิงนี่ยิ่งน่านั่งแต่ตอนหลังมันก็ผุ เป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะไม่มีตัวหนอนนี่พระเข้าให้ทำบุญแผ่นละ50 บาทอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วคนก็ทำบุญถึงได้ปูอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้นานยังคะ
4-5 ปีนะ วัดก็ไม่ได้สวยแบบนี้ วัดเนี่ยหลวงพ่อเขาปูกระเบื้องหมดเลยเพราะว่าคนทำบุญไงถนนยังเป็นกระเบื้องอ่ะ
เกาเหลาก่อนเลยสั่งเกาเหลาใหญ่มานะมี3ขนาดนะคะมี50 บาท1ชามแล้วก็อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วก็มีใหญ่บึ้ม มีลูกชิ้นหมูหมูชิ้นสดนะคะแล้วก็มีตับใส่ผักบุ้งใส่ถั่วงอกจะมาพร้อมข้าวเปล่า2ถ้วย100 บาท เดี๋ยวชิมรสชาติก่อน โอ้เครื่องปรุงเขาใส่ขวดมาอย่างนี้นะเดี๋ยวพรวดรูใหญ่รูขวดใหญ่ คือรสชาติอ่ะจะยังไม่เข้มข้นยังไม่จัดมากก็คือมีรสชาติอ่อนๆครบทุกรสนะคะ กินเป็นเกาเหลากินกับข้าวรสชาติต้องจัดกว่านี้นิดนึงน่าจะต้องปรุงเพิ่มหน่อย แต่หมูก็ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ไม่ได้แบบเนื้อมันผสมนะอันนี้เป็นหมูมีเนื้อเลยเป็นชิ้นๆเนื้อ สีน้ำเกาเหลาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนวลๆเพราะว่าใส่น้ำกะทิด้วยนะคะผสมในนี้ กินลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูแป้งไม่เยอะนะคะเป็นลูกชิ้นหมูที่เขาผสมพริกไทยเผ็ดๆพริกไทยด้วย หมูชิ้นสดนะ เนื้อหมูอ่ะนุ่มนะเป็นหมูหมัก เนื้อนุ่มเลยแหละ ข้างหลังที่เห็นน่าจะเป็นสะพานภูมิพลนะคะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีเรือขนส่งอุ้ยลำเบลเลอร์เลยตั้งหลายลำอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะผัดไทยโบราณนะคะ มีเกี๊ยวกรอบมาด้วยมีกุ้งแห้งหอมใส่เต้าหู้มะนาวถั่วงอก50 บาทนะคะ ผัดไทยสไตล์ฉ่ำๆน้ำสีส้มๆเห็นตอนผัดเขาใส่น้ำซอส มีไชโป๊หวานมีกุ้งแห้ง กินรสชาติจะหวานหวานนำนะคะหวานเค็มแล้วก็เผ็ดหน่อยๆมีรสชาติหวานจากไชโป๊หวานด้วยแต่ก็ไม่ต้องปรุงไม่ได้ปรุงเพิ่ม กินเกี๊ยวกรอบด้วย มา แต่ผัดไทยโบราณน่ะส่วนมากรสชาติจะหวานนำเกือบทุกที่แต่ก็ชอบนะ ค่ะกะเพราหมูชิ้นนะคะไข่ดาว หมูเยอะชิ้นใหญ่50 บาทนะคะไข่ดาว10 บาท กินหมูสะเต๊ะก่อนจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะสั่งชุดเล็กมา70 บาทมี10 ไม้แล้วก็มีขนมปังปิ้งมาด้วย ทำไมคลื่นแรงจัง คลื่นแรงเพราะว่ามีเรือผ่านเรือลาก หมูสะเต๊ะหมูเนื้อหนานะคะหมูนุ่มคือรสชาติก็ทั่วไป ส่วนน้ำจิ้มรสชาติทั่วไปแต่ว่าเข้มข้นนะถั่วเยอะน้ำจิ้มเข้มข้น ผักแตงกวาหอมแดงน้ำอาจาด เห็นลูกค้าเพิ่งมาเอาปลามาปล่อย แต่บรรยากาศดีนะลมเย็นต้นไม้เยอะร่มรื่นเลยแหละแต่ว่าเขามีผ้าตาข่ายกันใบไม้หล่นใส่อาหาร มีขายหลายเมนูไงถ้าใครชอบร้านอาหารตามสั่งวิวริมแม่น้ำแบบนี้นะคะบรรยากาศร่มรื่นอากาศดีช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะและต่ายจะหาร้านนี้มาฝากอีกค่ะ ผัดกะเพราน่ากินเป็นหมูชิ้นเนี่ยหมูชิ้นใหญ่แล้วก็หนาดูดิชิ้นเบลอเลยแล้วก็ได้ตั้งหลายชิ้นจาน50 บาทไข่10 บาท กะเพรารสชาติดีนะเนี่ยเป็นหมูหมักเนื้อหมูนุ่มร้านนี้หมูนุ่มทุกอย่างเลย ร้านนี้นะคะวิวบรรยากาศดีมากลมเย็นโอ้ยเหมือนนั่งกินร้านอาหารสวนอาหารคาเฟ่เลยในราคานี้นะตามสั่งวัตถุดิบดีหมูดีตามราคาสมราคาและเจอกันคลิปหน้าวันศุกร์ตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกินบรรยากาศต่อ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ